สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแข่งยิงปืนกับพ่อผมนะครับก็
Test ปืน
test อ่ะ test ยังไงครับพ่อ
บรรจุกระสุน
มันจูดศูนย์ก่อนใช่ไหมครับพ่ออ่ะแล้วไงต่อข้อ
ซื้อมาตั้ง 3,000 กว่าบาท
ใช่ครับ 3,000 กว่าบาท อันนี้เป็นกระสุนโฟมที่ผมรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวนะ กับ VS
บรรจุ
VS กับปืนดีดยางนะครับ อันนี้ VS กับปืนดีดยางนะว่า
บรรจุกระสุนมา
ใครจะแรงกันนะครับอ่ะ
บรรจุกระสุนอยากเอาบรรจุกระสุน
อันนี้คือการบรรจุกระสุนครับ
ใกล้ไป
ยังไม่ยิงนะครับ ยังไม่ยิงนะ
บรรจุกระสุน
ยังไม่ยิงนะอย่าเพิ่งยังไม่ยิงนะโอเคนะตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวบรรจุกระสุนยัง
จุดแรก อ่ะเริ่มเลยพ่อ ดูขวดไว้ดีๆนะครับ ดูขวดไว้นะ อันนี้คือขวดนะทุกคน นี่อ่ะดูไว้ดีนะ ดูนะ ยิงเลยป่ะ
นอนยิงครับ
โอ้ โดนครับ นัดหนึ่งนะครับ
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โดนนะครับ เดี๋ยวนะแต่นัดที่สามนัดสุดท้ายครับนัดสุดท้ายนะ
ซ้ำซ้ำครับ มันมีสี่นัดครับ
อ๋อ
เอา
ไม่โดนหูพลาดไปนัดหนึ่งครับอ่ะอีกนัดหนึ่งนะครับ ว้าวโดนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาทดสอบปืนผมกันนะครับ โอเคนะว่าจะขนาดไหนนะอ่ะเพราะ เดี๋ยวไม่ต้องนะไม่ต้องถือกล้องไม่ต้องถือกล้องเดี๋ยวต้องอันนี้ก่อน
เอาพ่อถือให้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะพ่อดีดอันนี้ให้หนูหน่อย พ่อดีดไอ้นี่
ยางมันตึงมากเลยเด็
ยังมันตึงยังมันยิงแรงโว้ แล้วพ่ออย่าเพิ่งยิงหาหนูนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อันนี้คือภารกิจ
มันต้องยิงมา
โอเคนะอันนี้คือเป็นปืนดีดยานะทุกคนที่ผมรีวิวไปตอนเช้านะ
ทำไมมันตึงยางมันแรงอย่างเงี้ย
ก็ ระวังมันดีดใส่นะ
อ้าว
โอเคมา เดี๋ยวประเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่ามันช้าเกินไปก็ถ้าไม่คิดตื่นนะทุกคน เดี๋ยวนะทดสอบดูก่อน หนึ่งนัดใช่ไหม ผมก็ล้ม
ตายแขเลย
โอเคผมก็ล้มนะเดี๋ยว
ถ้าเป็นศัตรูเป็นเป้าตายเลย เกมอะไรนะยิงอ่ะ
ฮะ
RV อ่ะ
โอบีอะไรคอปตี้
PUBG Mobile
นะอ่ะ
เราลองยิงบ้าง
โอเคนะตอนนี้ผมให้พ่อผมเทสนะครับ
ยางมันแรงอ่ะมันต้องยิงเงี้ย สองมือ
สองมือ
ประทับยิง
โอ้ลม
Headshot.
อิสระนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งขวดก่อนนะครับ ตั้งขวดก่อนนะ
พอพอพอแล้วพอแล้วรีวิวแค่นี้พอ
โอเคนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ